ทุกๆเช้าของแต่ละวัน ยายวัน ยายบัว จะมาใส่บาตรในตอนเช้าทุกๆวันไม่เคยขาด วันนี้ก็เช่นเดียวกัน
บ่ครับ
ได้มาใส่บาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์ในตอนเช้า ทำให้นึกถึงพุทธวจนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้กับมานพเกี่ยวกับเรื่องการให้ทานว่า มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม จะเป็นผู้ให้ข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดหน้าที่ใดในภายหลัง จะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก นี่คืออานิสงส์ของการให้ทานครับ